นี่คุณลูกค้าครับ ผมก็บอกไปเมื่อกี้แล้วไงครับว่า ถ้าคุณลูกค้านำเครื่องดื่มมาเองเนี่ย ต้องเสียค่าเปิดขวดครั้งละ500 บาทนะครับ
แต่ฉันเคยมากินร้านนี้แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วก็ไม่มีการเรียกเก็บค่าเปิดขวดด้วยอะ
ก็นั่นมันครั้งที่แล้วไงครับ ครั้งนี้คุณต้องจ่าย ถ้าไม่จ่ายเนี่ยรบกวนออกไปจากร้านของเราด้วยนะครับ
จ่ายก็ได้ค่ะ
นี่ไอซ์ที่สาขาเนี้ยมีค่าเปิดเครื่องดื่มด้วยเหรอ
แต่คุณนุ่นคะ ทางบริษัทเราไม่ได้มีการเก็บเงินในกรณีนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็ไม่มีทั้งสิ้นค่ะ
งั้นเหรอ งั้นไอซ์เธอช่วยอะไรฉันสักอย่างได้ไหม
เดี๋ยวก่อนครับคุณลูกค้า ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าได้จองไว้หรือเปล่าครับ
อ๋อ พอดีว่าฉันไม่ได้จองไว้อะค่ะ
โอ้ย ไม่เป็นไรครับ งั้นคุณลูกค้าอยากนั่งตรงไหนดีครับ ตอนนี้ว่างหลายโต๊ะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซน
งั้นฉันขอโซน VIP แล้วกันค่ะ
VIP
ใช่ค่ะ
โอ้โห ไม่มีปัญหาเลยครับ ต้องอย่างนี้สิครับ แต่งตัวดูดีมีระดับแบบคุณลูกค้าเนี่ย ต้องโซน VIP เท่านั้น งั้นเชิญด้านนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตามไปบริการให้
ค่ะ
เชิญคุณลูกค้าเลือกเมนูได้เลยครับ อ๋อ ผมลืมบอกไปนะครับ โต๊ะอาหาร VIP ของร้านเราเนี่ยจะต้องสั่งอาหารขั้นต่ำ 5,000 บาทขึ้นไปนะครับ
อะไรนะคะ 5,000 บาท
ใช่ครับ คุณลูกค้าคงไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ ไม่มีค่ะ งั้นฉันเอาอันนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขอเป็นอันนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ค่ะ เอาเท่านี้ละค่ะ
แต่คุณลูกค้ายังสั่งอาหารไม่ถึง 5,000 บาทเลยนะครับ หรือจะลองเลือกอีกสัก 3-4 เมนูไหมครับ หรือจะเป็นเครื่องดื่ม ร้านของเราก็มีนะครับ
ฉันแค่สั่งมาชิมรอเพื่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนฉันมาเนี่ย ฉันจะสั่งเพิ่มอีกนะคะ คุณไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
เออได้ครับคุณลูกค้า
ฮัลโหลไอซ์ เป็นยังไงบ้าง
ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะคุณนุ่น ฉันจัดการให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ดีมากไอซ์ ค่าอาหาร 5,000 บาทงั้นเหรอ พนักงานคะ เช็คบิลได้เลยค่ะ
คุณลูกค้าต้องการเช็คบิลเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แต่คุณลูกค้าสั่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยไปแค่ 1,000 บาทเองนะครับ ยังไม่ถึง 5,000 บาทเลย คุณลูกค้าจะสั่งอะไรเพิ่มไหมครับ นี่ครับเมนู
ไม่อะค่ะ พอดีฉันอิ่มแล้ว เช็คบิลได้เลยค่ะ
แต่ คุณลูกค้าบอกว่าจะสั่งอาหารเท่านี้เพื่อรอเพื่อน สรุป ยังไงครับ
ก็เพื่อนฉันไม่มาแล้วอะค่ะ เออมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ขอโทษนะครับคุณลูกค้า นี่เป็นกฎของทางร้านนะครับ ถ้าคุณลูกค้าไม่สั่งอะไรเพิ่มเนี่ย ผมคงต้องชาร์จเงินเพิ่มลงไปในบิลนะครับ สรุปยังไงครับ
ฉันจะจ่ายเท่าที่ฉันทานไปเท่านั้นค่ะ
อะไรวะ แต่งตัวก็ดูดี ก็จอกจริงๆเลย แบบนี้มันรวยแต่เปลือกอะดิ
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรอะคะ
เปล่าครับ ไม่ได้พูดอะไร ถ้าคุณลูกค้ามาครั้งหน้าเนี่ย กรุณาเลือกโซนธรรมดานะครับ นั่นจะเหมาะกับลูกค้ามากกว่า
งั้นคุณเนี่ยช่วยไปเรียกผู้จัดการที่คิดกฎนี้มาคุยกับฉันหน่อยได้ไหมคะ
ไม่จำเป็นหรอกครับ เพราะว่า
ฉันนี่แหละค่ะ ผู้จัดการของที่นี่
ผู้จัดการครับ สวัสดีครับ
คุณลูกค้าคนนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าเฟิร์ส
พอดีว่าก็เขาไม่ยอมสั่งอาหารให้ถึงกำหนดของโซน VIP นะสิครับคุณเตย
ขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้าช่วยทำตามกฎของทางร้านเราด้วยค่ะ พนักงานของเราเนี่ยก็น่าจะแจ้งไปตั้งแต่ก่อนสั่งอาหารแล้วไม่ใช่เหรอคะ
แต่ฉันเคยมาทานเมื่อครั้งก่อน ยังไม่เห็นมีการกำหนดขั้นต่ำของการสั่งอาหารที่โซน VIP เลยนี่คะ แล้วทำไมครั้งนี้ถึงมีอะ
ครั้งก่อนก็คือครั้งก่อน ครั้งนี้ก็คือครั้งนี้ คุณลูกค้าก็ดูมีสมอง น่าจะคิดได้นะครับ
ฉันว่าคนที่ไม่มีสมองเนี่ยน่าจะเป็นคุณมากกว่านะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย คงไม่มาเป็นพนักงานหรอก
นี่
เดี๋ยว กฎข้อเนี้ยฉันเป็นคนตั้งเองแหละค่ะ พอดีว่าฉันเพิ่งมาประจำสาขาที่นี่คุณก็เลยยังไม่เคยเจอฉัน
แล้วการที่คุณตั้งกฎนี้ขึ้นมาเนี่ย คุณได้แจ้งไว้ที่สำนักงานใหญ่หรือยังคะ
ฉันว่าคุณลูกค้าอย่ามาเปลี่ยนเรื่องเลยดีกว่าค่ะรบกวนสั่งอาหารเพิ่มด้วยค่ะ ยังไงคะ จะสั่งหรือไม่สั่งถ้าไม่สั่งเนี่ยฉันขอเรียกเก็บเงิน 5,000 บาทค่ะ
ร้านของเราเนี่ยมีอาหารหลากหลายเครื่องดื่มทุกประเภทคุณลูกค้าอยากสั่งอะไรดีครับ
ฉันอิ่มจนไม่อยากสั่งอะไรเพิ่มแล้วล่ะค่ะ
ถ้าคุณลูกค้าอิ่มแล้วเนี่ยคุณลูกค้าก็สั่งแบบห่อกลับบ้านไว้ทานมื้ออื่นสิคะ
แต่คุณไม่มีสิทธิ์มาบังคับฉันนะคะ
คุณลูกค้าคะคุณทำแบบนี้มันไม่สมควรเลยนะคะพนักงานของเราเนี่ยก็น่าจะแจ้งไปแล้วว่าต้องมีการสั่งอาหารขั้นต่ำสำหรับโซน VIP ในเมื่อฉันพูดดีด้วยแล้วคุณลูกค้าไม่ปฏิบัติตามแบบนี้ฉันขอเรียกเก็บเงินคุณลูกค้า 5,000 บาทค่ะ
ฉันไม่จ่ายกฎเนี้ยคุณเป็นคนตั้งขึ้นมาเองลอยๆทำไมฉันต้องจ่ายด้วยคะ
คุณลูกค้าคะที่ร้านของเราเนี่ยมีกล้องวงจรปิดนะคะ ถ้าฉันเอาคลิปการกระทำของคุณไปปล่อยลงในโซเชียลเนี่ยมันน่าจะดูไม่ดีต่อตัวคุณนะคะ อย่าให้ฉันต้องทำถึงขนาดนั้นเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ครับคุณลูกค้า คุณลูกค้ารู้ไหมครับว่า พลังโซเชียลเนี่ยมันแรงแค่ไหน เพราะฉะนั้นแล้วคุณลูกค้ายอมจ่ายมาดีๆเถอะนะครับ
งั้น ฉันขอดูเมนูอีกรอบนะคะ
ได้เลยครับคุณลูกค้า
อืม ข้าวเปล่าที่นี่จานละเท่าไหร่หรอคะ
จานละ20ครับ
ฉันขอสั่งข้าวเปล่า200จานรวมกับอาหารที่ฉันทานไปเมื่อกี้ก็ครบ5,000แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่บ้าอะไรของนาย
ฉันขอห่อกลับบ้านนะคะรบกวนด้วยค่ะ
นี่คุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าไม่คิดจะสั่งอาหารจริงๆเนี่ยก็จ่ายค่าส่วนต่างมาสิคะไม่ใช่ทำแบบนี้มันจะยืดเยื้อกันไปเปล่าๆนะคะ
ทำไมเหรอคะ แค่ข้าวเปล่าแค่เนี้ยไม่มีปัญญาทำให้ฉันเหรอ
นี่คุณมันจะมากเกินไปแล้วนะฉันบอกให้จ่ายก็จ่ายสิอย่าให้ฉันต้องไล่นะ แต่งตัวก็ดูดีแต่ไม่มีเงิน
งั้น ฉันขอจ่ายเลยแล้วกันค่ะ
จะจ่ายเป็นบัตรเครดิตหรือเงินสดดีครับ
เงินสดค่ะ ฉันทานเท่านี้ก็จ่ายเท่านี้
ฉันอุตส่าห์ปั้นหน้าบริการคุณเป็นอย่างดีแต่คุณทำแบบนี้เนี่ยนะคะ เฟิร์ส นายไปเอาคลิปกล้องวงจรปิดมาให้ฉันได้เลยนะ ฉันว่าฉันต้องเอาจริงให้คุณคนนี้ดูหน่อยแล้วล่ะ
ได้ครับ เกิดอะไรขึ้น
ผู้อำนวยการ
ผู้อำนวยการ
ผู้อำนวยการมาทำอะไรที่นี่คะ
คุณนุ่น
คุณท็อปรู้จักกับลูกค้าท่านนี้ด้วยเหรอครับ
รู้จักสิ ก็นี่คือคุณนุ่น ลูกสาวของท่านประธาน ที่จะมาประเมินสาขาของเราในวันนี้ไง
ลูกสาวประธาน
ลูกสาวประธาน
คุณท็อปคะ ฉันเพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าสาขาเนี้ยมีการกำหนดเกณฑ์ขั้นต่ำของการสั่งอาหารในโซน VIP ด้วย
อะไรนะครับ แต่ร้านของเราไม่มีการกำหนดอะไรแบบนั้นนะครับ
ก็ผู้จัดการคนนี้นะสิคะ เป็นคนบอกกับฉันว่าเธอเนี่ยเป็นคนตั้งกฎนี้ขึ้นมา
เรื่องจริงเหรอคุณเตย
ไม่จริงนะคะคุณท็อป ฉันไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นเลยนะคะ ถามเฟิร์สได้เลยค่ะ
ใช่ครับ ผมเป็นพยานให้เตยได้ครับ
สงสัยจะไม่ยอมรับผิด งั้นฉันว่าเราไปเปิดกล้องวงจรปิดดูดีไหมคะ
อย่านะ
โห ออกตัวแรงซะด้วย สงสัยฉันเนี่ยคงต้องประเมินสาขานี้ตามความเป็นจริงแล้วล่ะค่ะ นี่ขนาดฉันแต่งตัวดูดีขนาดนี้ ยังมีหน้ามาดูถูกฉัน แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าคนอื่นที่เข้ามาในร้านแต่งตัวธรรมดาเข้ามาเนี่ย เขาจะโดนปฏิบัติแบบไหนคะ
คุณนุ่นครับ ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ ที่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น นี่พวกเธอ รีบขอโทษคุณนุ่นสิ อยากให้ร้านเราได้คะแนนประเมินต่ำหรือไง
ขอโทษนะคะคุณนุ่น ฉันจะปรับปรุงตัวนะคะ ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ผมต้องขอโทษคุณนุ่นด้วยนะครับ พอดีผมทำตามคำสั่งของคุณเตยอะครับ
นี่เฟิร์ส แกจะโบยความผิดให้ฉันหรือไงฮะ
ก็คุณเตยสั่งผมจริงนี่ครับ
แล้วเรื่องที่คุณเรียกเก็บเงินค่าเปิดเครื่องดื่ม นี่ก็เป็นคำสั่งของคุณเตยเหรอคะ
นี่เฟิร์ส แกเรียกเก็บเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง แต่ไม่แบ่งฉันงั้นเหรอฮะ
ก็คุณเตยให้ส่วนแบ่งผมน้อยครับ ผมก็ต้องหาวิธีอื่นอะ
โอ้ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
คุณนุ่นคะ นี่ค่ะ เอกสารที่คุณนุ่นให้ฉันเตรียมไว้
ขอบใจมากไอซ์ คุณท็อปคะ นี่คือเอกสารสัญญาการโอนกรรมสิทธิ์สาขานี้ที่คุณเป็นคนดูแลอยู่ให้ฉันเนี่ยเป็นคนดูแลแทน ถ้าคุณยอมเซ็น ฉันจะไม่ประเมินสาขานี้ต่ำจนต้องปิดตัวลง และคุณยังจะได้ทำงานที่นี่ต่อในตำแหน่งรองผู้อำนวยการค่ะ ยังไงดีคะ จะเซ็นหรือไม่เซ็น แต่ถ้าคุณไม่ยอมเซ็นเนี่ย คุณก็จะกลายเป็นคนตกงาน แล้วก็หางานทำที่อื่นไม่ได้ เพราะโดนฉันแขวนแบล็คลิสต์
คุณท็อปคะ คุณท็อปทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าคุณนุ่นขึ้นมาแทนคุณท็อปอะเขาต้องไล่ฉันออกแน่ๆเลยอะค่ะ คุณท็อปช่วยฉันด้วยนะคะ
ใช่ครับ ถ้าผมออกเนี่ย ผมจะเอาอะไรกินนะครับ
ก็เรื่องของพวกเธอสิ
คุณนุ่นคะ คุณนุ่นอย่าไล่พวกฉันออกเลยนะคะ คนเราเนี่ยก็สามารถผิดพลาดกันได้ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ คุณนุ่นครับ ให้โอกาสผมเถอะนะครับ ผมจะไม่ทำผิดอีกแล้วครับ
พวกคุณคิดว่าการที่พวกคุณทำผิด มันจะสามารถแก้ไขได้จริงๆหรอคะ ทำไมพวกคุณไม่นึกถึงเวลาที่พวกคุณเนี่ยทำแบบนี้กับลูกค้าบ้าง ว่าลูกค้าเนี่ยเขาจะกลับมาใช้บริการที่ร้านเราอีกไหม ฉันจะบอกอะไรให้นะคะ คนที่ทำงานบริการอย่างพวกคุณเนี่ยควรที่จะมีจรรยาบรรณ เพราะสิ่งที่จะทำให้ร้านของพวกคุณเนี่ยเปิดต่อไปได้ นั่นคือลูกค้า ไม่ใช่ความโลภของพวกคุณค่ะ
ผมเข้าใจแล้วครับคุณนุ่น ผมเข้าใจทุกอย่างเลยครับ
ใช่ค่ะคุณนุ่น ฉันพร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ คุณนุ่นอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
ไม่มีโอกาสสำหรับพวกคุณหรอกค่ะ มาคิดได้ตอนเนี้ยก็สายเกินไปละ ฉันขอไล่พวกคุณออกค่ะ
คุณนุ่นคะ คุณนุ่น คุณนุ่น เฮ้ยเป็นพวกแกเลยเนี่ย
คุณเตยนั่นแหละครับ
โอ๊ยโจรไล่ออกกันหมดแล้วจ้า
โอ้โห